ถอยอีกสิ ว้า แก
ไปกันเถอะหยกอย่าเอาทองไปลูบกระเบื้องเลย
ปากดีนักนะพวกแก ฉันขอสาปแช่งพวกแกให้ชาตินี้ทั้งชาติไม่มีบุญวาสนาได้นั่งรถหรู
น้องดาววีคิดสมาย
บรรยากาศร่มรื่นดีนะวา
ค่ะ
ให้อาหารปลากันไหม
ได้ค่ะ
ไประวังนะ
เอาอาหารเม็ดสีหรือว่าขนมปังดีคะ
ขนมปังดีกว่า
ได้ค่ะ ไปค่ะ
ไป ตรงนู้นกันดีกว่า เดี๋ยวเราไปได้ถ่ายรูปกัน เอ้ากินเยอะๆนะ ดูสิว่าปลาตัวใหญ่มากเลย เอานี่
เฮ้ยขยับขวาหน่อยขยับขวาหน่อยไอ้มุมนี้ได้มุมนี้ได้
ถอยไปอีกสิปีเตอร์ฉันอยากได้มุมกว้างๆจะได้เห็นนกเห็นปลา
โอเคโอเค
ถอยอีกถอยอีก ถอยอีกสิ
นี่ พวกแกไม่ดูตาม้าตาเรือกันเลยเหรอ
ใช่ถ้าเพื่อนฉันตกน้ำขึ้นมาพวกแกจะรับผิดชอบไหวไหม
อะไรไหมเนี่ย นี่พวกคุณชนคนอื่นก่อนแล้วยังไม่ขอโทษอีกเหรอ
จะขอโทษทำไมก็พวกแกขวางฉันเองเดี๋ยวก็ได้ไปเป็นอาหารปลาแทนขนมปังหรอก
พวกฉันกำลังทำบุญอยู่มีแต่คุณนั่นแหละที่เดินไม่ระวังถ้าพวกฉันตกลงไปพวกคุณจะทำยังไงคะ
ก็ดีสิก็ถือซะว่าให้อาหารปลาไง <laughs>
ฉันถามจริงๆเถอะพวกคุณทำแบบนี้ทำไม
ไม่มีอะไรพวกฉันก็แค่อยากจะทำบุญไง
ทำบุญแต่มีกิริยาแบบนี้ฉันว่ามันจะเป็นบาปมากกว่านะคะ
ใครบอกฉันทำเยอะมันยิ่งได้เยอะ ไม่เหมือนพวกแกหรอก ทำน้อย แต่หวังเยอะ พวกแกไปไกลๆดีกว่าฉันจะทำบุญ ถอยไปถอยไป
ไม่เป็นไรวะเดี๋ยวจะไม่ได้บุญเปล่าๆไปเถอะ
ค่ะ
โยกดูนี่ดิ
ของใครอ่ะ
มันไม่มีเจ้าของก็ต้องเป็นของเราสิ <laughs> ได้ลาบลอยแล้วเว้ย
หยุดนะ ทำอะไรอ่ะ นั่นมันไม่ใช่ของคุณนะ
อะไร ฉันแค่จะเอาเงินของฉันเข้ากระเป๋า
ก็เห็นอยู่ว่ามันเป็นเงินของคนอื่น ทำไมไม่เอาไปให้วัดประกาศหาเจ้าของล่ะ
เรื่องอะไร นี่แหละคือการทำบุญ มันส่งผลให้ฉันได้ดี
พวกแกเองนั่นแหละที่บาปเยอะจนอดได้เงิน
พวกคุณนี่ทำบุญหวังผลกันจริงๆเลยนะ สักวันเถอะ มันจะทำให้ชีวิตของพวกคุณตกต่ำ
พูดมากมันรำคาญจริงฉันไปก่อนนะปีเตอร์
ยก พวกแกนะพวกแก เดี๋ยว
เรากลับกันเถอะค่ะคุณลูกหมู
อืม
โอ้ยชักช้าจริงๆเลยปีเตอร์
เอาหน้าเอาหน้า ยังหงุดหงิดไปหน่อยเลยเดี๋ยวฉันแบ่งเงินให้ นี่ ฉันได้มาตั้ง 2,000 เดี๋ยวฉันแบ่งให้
ก็ได้
นี่ แต่ยายพวกนั้นก็จริงๆเลยนะ บุญก็ทำไม่เยอะเท่าพวกเราแต่หวังจะได้
ใช่ มารผจญจริงๆดีนะได้มาตั้ง 2,000
เราไปกันเถอะ อ้าว เจอกันอีกแล้ว แหม รอบนี้มันมีหมวกกันน็อกด้วยประโยค
อุ๊ยที่แท้ก็ขับมอไซค์มาวัดกันเองเหรอเนี่ย ถึงว่าล่ะอยากจะได้เงินฉันนักหนา ที่แท้ก็พวกหากินกับวัดนี่เอง
นี่ เห็นหรือยัง รถของคนมีบุญบารมีรถหรูตัวท็อปราคา7 หลัก นี่ เคยเห็นนะป่ะ อึ้งอึ้งไม่เคยเห็นอ่ะดิ
ปีเตอร์ฉันว่าน้ำหน้าอย่างพวกมันอะไม่เคยเห็นหรอก มาลองจับดูไหมจะได้เป็นบุญมือ
พวกคุณอยากจะพูดอะไรก็พูดไปเถอะนะ ฉันไม่สนใจเสียงนกเสียงกาหรอก
ถึงแม้ว่าพวกฉันจะไม่มีกุญแจรถหรู แต่ฉันก็ไม่คิดที่จะดูถูกใคร แล้วก็ไม่เคยคิดที่จะเอาของคนอื่นมาเป็นของของตัวเอง
นี่
ระวังนะคะ ที่พวกคุณมาทำบุญวันนี้ ไม่รู้ว่าจะได้ขึ้นสวรรค์ หรือว่าตกนรกกันแน่
แก
เอ้ย หยกใจเย็นสิวะ อยู่ในวัดด้วย เดี๋ยวคนอื่นก็ได้ยินหมดหรอก
ก็มันด่าพวกเรานี่ ปากดีนักนะพวกแก ฉันขอสาปแช่งพวกแก ให้ชาตินี้ทั้งชาติไม่มีบุญวาสนา ได้นั่งรถหรู
สาธุ ใครที่มันสาปแช่งพวกเรา ขอให้สิ่งนั้น ย้อนกลับไปหาตัวมันเอง
แก
ไปกันเถอะหยก อย่าเอาทองไปลูบกระเบื้องเลย
ฉันฝากไว้ก่อนเถอะ
แค่นี้ชีวิตมันก็ย่ำแย่พออยู่แล้ว ทำบุญกันเยอะๆนะ ไปหยก
ฝากไว้ก็อย่าลืมมาเอาคืนแล้วกันนะ
ปล่อยเขาเถอะว่า เดี๋ยวเราจะไม่ได้บุญเปล่าๆ
ค่ะ
คนพวกนี้ไร้มารยาทจริงๆเลย
เรียบร้อย ฉันว่าเอกสารของเราพร้อมแล้วแหละ ลูกค้าจะต้องถูกใจมากแน่
ฉันก็ว่าอย่างนั้นแหละ
อ้าว สวัสดีครับ คุณปีเตอร์ คุณหยก
ๆ สวัสดีค่ะคุณนุ๊ก
สวัสดีครับ
พร้อมกันไหมครับ
พวกเราพร้อมซะยิ่งกว่าพร้อมอีกครับคุณนุ๊ก
เยี่ยมเลยครับ ถ้าอย่างนั้นวันนี้ก็ขอให้โชคดีนะครับ
พวกเราก็ต้องโชคดีอยู่แล้วล่ะค่ะ อุตส่าห์ไปทำบุญเอาฤกษ์เอาชัยตั้งแต่ตอนเช้า
จริงเหรอครับ
จริงสิคะ
บังเอิญจังเลยนะครับ วันนี้ท่านประธานของเราก็ไปทำบุญมาเหมือนกัน
จริงเหรอคะ
สงสัยจะเป็นพรหมลิขิตที่จะทำให้เราได้ร่วมงานกันแน่ๆเลยครับ
ครับ อีกเดี๋ยวท่านประธานจะลงมาแล้ว เดี๋ยวผมขอตัวสักครู่นะครับ
ค่ะ
ครับ
ปีเตอร์ ท่านประธานมาแล้วแน่ๆเลยอ่ะ
เฮ้ย อะไรเนี่ย นี่พวกแกอีกแล้วเหรอ เป็นเจ้ากรรมนายเวรฉันหรือไงฮะ
นี่คุณให้มันน้อยๆหน่อย ที่นี่ที่ทำงานนะคะ
ตาย ที่แท้ก็เป็นแม่บ้านอยู่ที่นี่นี่เอง แม่บ้านที่นี่เขาแต่งตัวดีเนอะปีเตอร์ เดี๋ยวเรากลับไปบอกแม่บ้านที่บริษัทเราให้แต่งตัวแบบนี้มั่ง
พวกคุณมีธุระอะไรหรือเปล่าคะ
มีสิ ฉันมาเสนอขายงานให้กับคนใหญ่คนโตของที่นี่ ไม่ได้มีธุระมาคุยกับพวกกระจอกกระจอกอย่างพวกแกสองคนหรอกนะ
ใช่ เดี๋ยวให้ฉันได้เจอหน้าท่านประธานก่อนเถอะ ฉันจะยุให้เขาไล่พวกแกสองคนออก
พวกแกเตรียมตัวหางานใหม่ได้เลย อึ้งอึ้งเลยนะสิ
อ้าว เจอกันแล้วเหรอครับ คุณปีเตอร์ครับ นี่คุณลูกหมู ท่านประธานของบริษัทเราครับ ส่วนนี้คุณหยกกับคุณปีเตอร์ที่จะมาเสนอขายงานให้เราไงครับท่าน
เมื่อกี้คุณนุกเรียกว่าท่านประธานเหรอคะ
พวกเราไม่ได้หูฝาดใช่ไหมครับ
ก็ใช่ไงครับ เขานี่แหละ คนที่จะตัดสินใจดีลงานกับพวกคุณ
พวกเราขอโทษนะครับท่านประธานอย่าเก็บมาใส่ใจเลยนะครับใช่ไหมหยก
ใช่ค่ะลืมมันไปเถอะนะคะท่าน ดิฉันว่าเราไปคุยกันที่ห้องประชุมดีกว่าค่ะ
ไม่ต้องหรอกค่ะ ดิฉันว่าอย่าเสียเวลาเลย
ใช่ค่ะ เพราะฉันไม่มีวันร่วมงานกับคนนิสัยแบบพวกคุณแน่
เดี๋ยวก่อนสิครับให้โอกาสพวกเราเถอะนะครับยังไงวันนี้เราก็ไปทำบุญที่วัดร่วมกันมา เมตตาพวกเราเถอะนะครับ
ใช่ค่ะใช่ค่ะ
ฉันจะบอกอะไรให้นะคะ คนที่คิดแต่จะกดหัวคนอื่นให้ต่ำ มีจิตใจที่คับแคบแบบพวกคุณ ต่อให้ทำบุญอีก100 วัด ตักบาตรอีก100 หน ก็ไม่ได้ช่วยให้พวกคุณได้บุญขึ้นมาหรอกค่ะ คุณนุกคะ
ครับ
ฉันฝากส่งแขกหน่อยนะคะ
ได้ครับ
นี่แหละนะทำบุญเอาหน้า เวรกรรมติดจรวดจริงๆ
ท่านประธานท่านประธานออกมาสิครับคุณ
ปีเตอร์เราจะเอายังไงกันดี เราจะกลับไปบริษัทก่อนดีไหม
ทำบริษัทเสียดีลไปตั้งหลายล้านแกคิดว่าฉันมีหน้าอยากจะกลับมาที่บริษัทอีกเหรอ จะต้องโดนไล่ออกแน่ๆเลยฉัน
ไม่เอานะ ฉันไม่อยากโดนไล่ออกปีเตอร์ โอ๊ยแล้วฉันจะทำบุญมาเพื่ออะไรล่ะเนี่ย กะเพราไก่ไข่ดาว อาหารคนจนของแท้ นี่ก็จน นี่ก็จน อยู่รวมกันแล้ว จนจน
ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนนิสัย พี่ได้ขึ้นคานตลอดชีวิตแน่
ขึ้นคานอย่างนั้นเหรอ เฮ้ย กินไอ้นี่อีกแล้ว ฉันกินไม่ลง คุณพ่อนะคุณพ่อ มาล้มละลายอะไรตอนนี้ แล้วโยกจะเอาเงินที่ไหนใช้ เฮ้ย คิดถึงชีวิตที่สุขสบายจังเลย เฮ้ย นี่มันคุณปีเตอร์หนุ่มนักธุรกิจสุดหล่อนี่ เขาชวนเราออกเดท รวยขนาดนี้จะปล่อยพลาดไปได้ยังไง หนทางกู้ฐานะมาถึงแล้วเยโยก เจอกันเย็นนี้เลยค่ะคุณปีเตอร์
น้ำได้แล้วค่ะคุณลูกค้า นี่ค่ะ
ขอบคุณค่ะ
คุณลูกค้าเลือกเมนูได้หรือยังคะ จะสั่งอาหารเลยไหมคะ
เอาเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวก็แล้วกันค่ะ
โอเคค่ะ รับเป็นกะเพราไก่ไข่ดาวที่หนึ่งนะคะ
นี่ค่ะ
รอสักครู่นะคะ
ค่ะ
ถึงแล้วครับคุณหยก
โห ร้านหรูจังเลยนะคะคุณปีเตอร์
ครับ ร้านนี้เป็นร้านประจำตระกูลของผมเลยนะครับคุณหยก ผมอยากจะบอกว่าอาหารที่นี่อร่อยแถมราคาไม่แพงด้วยครับ หวังว่าคุณหยกจะชอบนะครับ
ชอบสิคะ ปกติชีวิตประจำวันของหยกก็กินร้านอาหารหรูๆแบบนี้อยู่แล้ว พวกเรานี่เหมาะสมอย่างกับกิ่งทองใบหยกเลยนะคะ
แหมคุณหยกก็พูดไปครับ
หยกก็พูดจริงๆนี่คะ
เออนั่งก่อนดีกว่าครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
คุณหยกดูเมนูก่อนได้เลยนะครับ เด็กเสิร์ฟมาจะได้สั่งเลย
ค่ะ โห ราคาอาหารตั้งแพง แต่บอกไม่แพง แปลว่าต้องรวยมาก ข่าวนี้แหละเสร็จโจร
สั่งได้ตามสบายเลยนะครับคุณหยก เดทแรกทั้งทีเต็มที่เลย
ค่ะคุณปีเตอร์
ห้องน้ำอยู่ไหนนะ
ผมขอตัวไปรับโทรศัพท์สักครู่นะครับ
ขอโทษค่ะขอโทษค่ะ
ขอโทษนะครับ
คุณปีเตอร์คะ คุณจะรีบไปคุยธุระไม่ใช่เหรอคะ หยกว่ารีบไปเถอะค่ะ อย่าเสียเวลากับเรื่องไร้ประโยชน์
ครับครับ
เดี๋ยว ฉันไม่รู้หรอกนะว่าเธอคิดอะไรอยู่ แต่ฉันอยากจะบอกไว้ตรงนี้เลย ว่าผู้ชายคนเมื่อกี้ของฉัน ฉันขอสั่งไว้ตรงนี้เลยนะ ว่าอย่าแม้แต่จะคิดอ่อยเขา ถ้าเธอไม่ฟัง เธอโดนแน่
นี่คุณคะ หัดมองโลกในแง่บวกบ้างนะคะ มันก็แค่ลุกมาชนกัน อย่าทำตัวห่วงของจนไม่ลืมหูลืมตาไปหน่อยเลยค่ะ
ฉันไม่รู้หรอก พวกคนจนอย่างเธอ มันเห็นคนรวยไม่ได้อยู่แล้วนี่ แค่ดูจากสายตามันก็รู้แล้ว ว่าเธออยากจับ อยากเกาะเขา
นี่คุณกำลังพูดถึงตัวเองอยู่เหรอคะ
นี่แก
กะเพราไก่ไข่ดาวได้แล้วค่ะคุณลูกค้า
เอาวางที่โต๊ะเลยค่ะ เดี๋ยวฉันมา
ค่ะ
กะเพราไก่ไข่ดาว อาหารคนจนของแท้ ไม่ใช่คุณปีเตอร์
เออขอโทษนะคะ หนูขอนั่งด้วยได้ไหมคะพี่
ไม่ จะบ้าหรือไง ไม่รู้จักกัน จะมาขอนั่งด้วย เธอเรียนเยอะจนประสาทกินละมั้ง ไปเลย จะไปนั่งตรงไหนก็ไป
ค่ะค่ะขอโทษค่ะ นี่น้อง
มานั่งกับพี่ก็ได้ พี่นั่งคนเดียว
ขอบคุณค่ะพี่ หนูฟ้านะคะ พี่ลูกหมูจ้ะ
ดี พวกคนจนมันก็ต้องอยู่รวมกันเป็นกองกอง
นี่น้อง จะสั่งอาหารเลยไหม เดี๋ยวพี่เรียกเด็กเสิร์ฟให้
อ๋อ ยังดีกว่าค่ะ เดี๋ยวหนูค่อยสั่งตามทีหลัง
โอเค งั้นเดี๋ยวพี่กินแล้วอย่าหิวตามล่ะ
ค่ะ
ไม่มีมารยาทเลย
มองอะไร ไม่เคยเห็นคนสวยหรอ
สวยแต่ใจร้ายสิไม่ว่า
พูดอะไร ว่าฉันเหรอ
เปล่าค่ะ หนูแค่พูดตามความรู้สึกของหนู พี่ก็แต่งตัวดีนะคะ ไม่น่าทำตัวแบบนี้เลย
หืมยายเด็กนี่อย่ามาออกความเห็นเกี่ยวกับตัวฉันนะ ฉันเนี่ยเป็นผู้ดีเข้าร้านอาหารหรูทุกวัน แต่ดูพวกเธอสิ อีกคนก็อัปเกรด สั่งกะเพราในร้านหรู ส่วนอีกคนก็เป็นแค่นักศึกษาปากค่อย จะมีเงินจ่ายหรือเปล่าก็ไม่รู้ เฮ้ย นี่ก็จน นี่ก็จน อยู่รวมกันแล้ว จน จน
คำก็จน สองคำก็จน คุณเป็นอะไรมากหรือเปล่าคะ ถึงชอบเหยียดคนอื่น
นั่นสิคะ พี่ก็อายุเยอะแล้ว น่าจะมีคำพูด แล้วก็ทัศนคติที่ดีกว่านี้นะคะ นี่อะไร ทำตัวเหมือนกับคนที่ไม่ได้รับการอบรม
ยี่เด็กบ้า แกว่าฉันเหรอ
เปล่าค่ะ หนูแค่พูดความจริง
ต่ำ พวกแกมันต่ำ คนรวยอย่างฉัน ไม่อยากเสวนาด้วยหรอก
คุณรวยมากขนาดนั้นเลยเหรอคะ
ใช่ เพราะอีกไม่นาน ฉันก็จะได้เป็นแฟนกับเศรษฐี มีเงินมีทองให้ใช้ ไม่ขาดมือ
หนูว่าคนนิสัยแบบพี่คงไม่มีใครเขาเอาหรอกค่ะ ถ้าพี่ไม่เปลี่ยนนิสัย พี่ได้ขึ้นคานตลอดชีวิตแน่
หืมขึ้นคานอย่างนั้นเหรอ
โอ๊ย
นี่คุณทำเกินไปหรือเปล่า ไปทำน้องเขาทำไม เป็นผู้ใหญ่ซะเปล่า แต่ไม่รู้จักระงับอารมณ์
ฉันไม่ระงับหรอก เพราะยายเด็กนี่ไม่ได้มีอิทธิพลอะไรกับฉัน ถ้าฉันลากมันไปตบสั่งสอนกลางสี่แยกไฟแดงได้ ฉันก็จะทำ
เหรอครับ คุณใจร้ายใจดำได้ขนาดนั้นเลยเหรอครับ
คุณปีเตอร์
น้องเขาไปทำอะไรให้คุณเหรอครับคุณหยก คุณถึงได้ไปพูดจาเสียดสีน้องเขาขนาดนั้น
ก็มันว่าหยก มันแช่งให้หยกขึ้นคานค่ะ คุณปีเตอร์ไม่ต้องไปเข้าข้างมันหรอกนะคะ
ผมไม่เข้าข้างเขาไม่ได้หรอกครับ เพราะว่าเขาเป็นน้องสาวของผม ต้องตอนนี้เลยเหรอครับคุณพ่อ อีกสัก2 ชั่วโมงไม่ได้เหรอครับ ก็ได้ครับคุณพ่อ เดี๋ยวผมรีบกลับไปดูให้เดี๋ยวนี้เลยครับ ครับครับ สวัสดีครับ
อ้าวพี่ปีเตอร์
เอ้าฟ้า มาทำอะไรแถวนี้เนี่ย
ฟ้าก็มากินข้าวสิ ว่าแต่วันนี้พี่ไม่ไปทำงานทำการเหรอ
พอดีว่าวันนี้พี่นัดเดทสาวเนี่ย
เดทสาวเหรอ สวยไหมใจดีปะ ฟ้าอยากรู้จักอะ
แหมถามขนาดนี้แกเข้าไปทักทายเขาเองเลย เขานั่งอยู่ในร้าน เดี๋ยวพี่รีบไปทำธุระให้คุณพ่อก่อน เดี๋ยวกลับมา
ได้สิพี่ปีเตอร์
ฝากด้วยนะ
หุยเราจะได้เจอพี่สะใภ้แล้วเหรอเนี่ย
น้องสาวคุณจริงๆเหรอคะ แสดงว่า ก็รวยไม่แพ้คุณนะสิ
ใช่ครับ น้องสาวผมเขาเป็นทายาทบริษัทต่อจากผมนี่แหละ
พี่ปีเตอร์คะ ถ้าพี่ได้ผู้หญิงคนนี้เป็นแฟน ชีวิตพี่คงพังไม่เป็นท่าแน่ เพราะเขาทั้งขี้ดูถูกและชอบเหยียดหยามคนอื่น กดคนอื่นให้ต่ำเพื่อให้ตัวเองดูสูงขึ้น คนแบบนี้พี่ต้องหนีไปให้ไกลเลยนะคะ
คุณปีเตอร์คะ
ไม่ต้องบอกพี่ก็รู้ฟ้า ผมผิดหวังในตัวคุณจริงๆ คุณหยก เราไปกันเถอะฟ้า
ค่ะพี่ปีเตอร์
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณปีเตอร์แล้วค่าอาหารแล้วคะ สั่งมาเยอะขนาดนี้ราคาก็สูงหยกไม่มีตังค์จ่ายนะคะ
เอ้าพี่คะ กินเองก็จ่ายเองสิ ไปกันเถอะพี่ปีเตอร์
เดี๋ยวก่อนสิคะคุณปีเตอร์
หยุดนะคะ ถ้าคุณไม่จ่ายค่าอาหาร คุณก็ออกจากร้านนี้ไปไม่ได้ นี่ค่ะ 2,590 ถ้าคุณไม่จ่าย ฉันแจ้งตำรวจนะคะ
200ฉันยังไม่มีเลย แล้ว2,000ฉันจะหาจากไหนมาจ่าย
ยืมฉันไหมคะ ฉันคิดดอกเบี้ยไม่แพง
ไม่เอา ฉันจะทำยังไงดีเนี่ย สงสัยฉันต้องเอาโทรศัพท์สุดที่รักไปจำนำแล้วมั้ง